สวัสดีครับ Bee Gun and Bomb ช่องคนรักปืน ปืนที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ Sig Sauer นะครับ P365 นะฮะปืนยอดนิยมอีกกระบอกหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เนื่องจากเป็นปืนสวัสดิการที่มีราคาถูก 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีสมาชิกนะครับเพจคนรักปืนเนี่ย inbox เข้ามาหาผม บอกว่าอยากจะให้ ทำการ สาธิตวิธีการเปลี่ยนแผ่นท้ายเข็มแทงชนวนให้หน่อย รวมไปถึงอีกท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าอยากจะถอดล้างในห้องเข็มแทงชนวนแต่ถอดแผ่นปิดท้ายนี้ไม่ออกนะครับ ก็อยากถอดเข็มแทงชนวนออกมา มีวิธีการอย่างไรนะครับผมโอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ พูดถึง Sig Sauer P365 เนี่ยหลายๆคนนะครับ ก็อยากได้ความเป็น unique นะครับ อยากได้ความแตกต่างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เราอาจจะไปซื้อ magazine นะฮะ สั้นนะครับมาใส่นะครับเป็นแม็ก10 นัดนะครับ เพื่อให้ปืนดูกระทัดรัดมากขึ้นในการใช้งาน หรือรูปลักษณ์ที่อาจจะดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น อาจจะติดตั้งเลเซอร์ Lima นะครับ เป็นเลเซอร์ก็ ผมแนะนำนะครับเลเซอร์ตัวนี้เคยทำคลิปไปแล้วว่ามันแพงเกินไปนะครับ แล้วก็คุณภาพนี่ค่อนข้างจะห่วยนะห่วยยังไงไปดูในคลิปเก่านะครับ โอเค ทีนี้พูดถึงซองนะครับ ซองก็จะมีหลายแบบนะครับ เป็นซองไคเด็ก อันนี้ผมสั่งมาตรงกับเลเซอร์เนาะ ที่แรกก็ว่าจะสั่งเลเซอร์นี้มาใช้งาน แล้วก็จะเอาซองตัวนี้เข้ามานะครับ แบ่งแบบคล้ายๆกับสมาชิกบางท่านก็อยากจะได้อะไรเงี้ย ก็เลยสั่งให้เขาทำนะครับ เจ้านี้ ทำซองตัวนี้ให้เข้ากับลิมาให้หน่อยเขาก็ทำให้นะครับ แต่ปรากฏว่าซองมันมาก่อนเลเซอร์นะครับ เลเซอร์ในไทยมาช้า พอผมทดสอบแล้วเลเซอร์มันค่อนข้างห่วย เลยทำคลิปว่าไม่อยากให้ แนะนำให้ซื้อครับมันเสียดายตังค์นะ อันนี้ก็ยังแก้ไม่หายนะครับผมก็คือผมตั้ง ตรงกลาง แต่ว่าเวลาใช้งานมันออกขวานะครับผมก็ต้องใช้ เขาเรียกว่ายังไงนะครับเทปพันเกลียวที่ใช้พันท่อน้ำมาพันเกลียวน็อตแล้วก็ขันเข้าไปใหม่นะก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่นะครับชอบก็ซื้อเบื้องต้นนะครับถอด magazine ออกไปแล้วนะครับ ก็จะทำการนี้ผม safe ไปเนาะดึงสไลด์นะครับ เพื่อเอากระสุนในรังเพลิงออกก่อนนะครับ3ครั้ง แล้วค้างสไลด์โอเค บางคนถามผมว่าลูกที่ใช้กับปืนผมจะใช้อะไร ผมจะใช้เนี่ยครับ Federal Hydra-Shok นะครับ เป็นหัวรูมีแกนด้านในนะครับ ไว้ใน 2 นัดแรกและนัดต่อๆไปก็เป็นหัวรูธรรมดานะฮะแล้วแม็กอื่นๆเนี่ยอีก2แม็กที่เหลือก็จะใส่ลูกนี้ครับ หัวบอลนะครับผมFMJ นั่นเอง Full Metal Jacket นะฮะโอเค เมื่อเราทำการเคลียร์ปืนจนปลอดภัยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาถอดปืนกัน โดยวิธีการก็คือตัวนี้ครับคือคัน take down นะครับ เราก็ต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ให้มันมาชี้ที่ ทิศ 6 นาฬิกานะครับ จากนั้นจับที่ปลายสไลด์แล้วก็ เอาหัวแม่มือนะครับ กดคันปลดล็อกสไลด์ แล้วก็เอาหัวแม่มือข้างเดียวกันนะครับ ดันสไลด์ออกไป ข้างหน้าช้าๆแบบนี้ก็จะได้ชิ้นส่วนแยกมาเป็น2ชิ้นนะครับ 1 และ 2 โอเค ทีนี้เรามาดูที่สไลด์กันก่อน มันก็จะประกอบด้วยนะครับ สปริง recoil นะฮะ ก็ดันไปข้างหน้าเล็กน้อยยกขึ้น วางไว้ แล้วก็ลำกล้องนะครับ ดันไปข้างหน้านิดน้อยยกขึ้น หรือไม่ก็เทอย่างนี้ก็ได้ครับผม โอเค ทีนี้นะครับ เจ้าปัญหาก็คือ ตัวนี้ครับ อยากให้ดูนิดนึงนะฮะ ตัวแผ่นปิดท้ายเข็มแทงชนวนนะครับ เขาจะทำแตกต่างจากกล็อกเนาะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะมีนี่ครับ จะมีเดือยพลาสติกตัวนี้เนี่ยฮะ ประมาณนี้ ขวางอยู่เห็นไหมเอ่ย ถ้าเกิดเวลาที่เราจะถอดเราต้องโยกนะครับ เดือยพลาสติกนี้มาทางขวาทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ดันลงอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดลงลักษณะนี้ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ นี่ จะปล่อยให้ดูนะ ปล่อยให้ดูเข้าตำแหน่งเดิม นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เวลาจะถอดก็ปลดปุ๊บ แล้วก็ดันลง แล้วก็เอาหัว เอาปลายนิ้วอีกข้างหนึ่งนะครับ มาผลักแนวแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ถ้าท่านไม่โยกแกนพลาสติกนี้ ท่านจะถอดสไลด์ไม่ออก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เครื่องมือก็ใช้แค่ไขควงแบนตัวเล็กตัวเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้ ดันมาทางซ้าย กดลงไป แล้วก็เอานิ้วชี้ผลักแผ่นปิดท้ายออกมา เห็นไหมฮะ จากนั้นก็เอาปลายเล็บประคองไว้ไม่ให้นี้มันกระเด้ง แต่ว่าทีนี้มันก็กระเด้งไม่รุนแรงเท่าไหร่ นะฮะ ทีนี้แผ่นปิดท้ายเราก็จะหลุดแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนใช้งานเนี่ย เราก็ต้องมาดูก่อนว่าแผ่นปิดท้ายเราเนี่ย มันที่เราซื้อมานะครับ ก็คืออันเนี้ยที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีความแตกต่าง หรือมีตำหนิอะไรไหม ต้องมาเทียบกันนะครับ ก็ปรากฏว่ามีความใกล้เคียงกันมากนะฮะ น่าใช้ได้ เดี๋ยวเราต้องลอง โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับคนที่อยากจะถอดสปริงเข็มแทงชนวนออกมาเพื่อทำความสะอาดนะครับ ท่านจะไม่สามารถดึงได้อย่างนี้ได้เลยโดยตรงนะ เพราะมันจะติดอยู่นะ พวกขดลวดสปริงแล้วก็หัวเข็มแทงชนวนจะติดอยู่ ดังนั้นท่านควรจะกดสมอล็อกเข็มตัวนี้ลงไปชึบ ท่านถึงจะดึงออกมาได้ นะฮะ ตัวนี้ ระวังหายนะครับ สมอล็อกเข็มจะมีสปริงเล็กๆเนี่ยตัวนี้ นะครับ ควรจะเอาผ้ามาปูก่อนนะ เมื่อกี้ที่ดึงไม่ได้เพราะว่าไอ้สมอล็อกเข็มมันติดกับตัวนี้ครับ แผ่นพลาสติกตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่มันมาขัดกันอย่างนี้ นะฮะ เราก็ต้องกดลงไปก่อนให้มันพ้นทางเนาะ โอเค ที่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็สามารถทำความสะอาดห้องเข็มแทงชนวนอย่างเงี้ยได้เลย ถ้ากรณีที่ยิงไปหลายๆนัด แล้วมันมีคราบเขม่ามาจับหนาเนาะ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการประกอบกลับนะครับ เราง่ายๆก็คือทำย้อนขั้นตอนเดิม ทีนี้เราควรจะ ไอ้ตัวนี้ถอดออกมาทีหลังใช่ไหม เราต้องใส่ไปก่อนนะ มันจะมีร่องอยู่เห็นไหมครับ เราก็เอาสปริงมาวาง แล้วเอามือดันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีร่องอยู่ข้างล่างข้างในเนี่ยเห็นไหม เป็นร่องเว้าเนี่ยก็คือเอาสปริงอยู่ เอาสปริงไว้ในตำแหน่งร่องเว้านะครับ ประมาณนี้ นะฮะ คือปืนเนี่ยครับบางคนไม่กล้าถอดเพราะกลัวจะประกอบไม่ได้นะครับผมก็แนะนำว่าปืนเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้ถอดประกอบนะครับ ก็ควรจะ เรียนรู้บ้างนะฮะอันนี้กดเช็คค้างไว้นะครับแล้วเราก็ดันไอ้ตัวเนี่ยครับลงมาก็เข้าล็อกแล้วทีนี้ เราจะใส่คืนอย่างไรนะครับเราก็จะมี ตัวนี้อยู่นะครับแผ่นปิดท้ายใหม่ที่เราจะใส่เนี่ย ง่ายๆครับเราก็ต้องดัน จะทำให้ดูช้าๆนะครับ ดันแผ่นปิดท้าย ผิดจุดดัน เขาเรียกว่าไงหลอดเข็มแทงชนวนเนี่ยมาทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับแล้วกดลงไปนะฮะ ลักษณะนี้นะครับเอาปลายเล็กจิบลงไปจึ๊บ ประมาณนี้นะครับให้มันลงมาข้างล่างเลยนะอันนี้มันยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ต้องดันลงมาให้เยอะๆประมาณนี้นะฮะให้มันพ้นทางเห็นไหมเอ่ยจากนั้นเราก็เอาแผ่นปิดท้ายเนี่ย เสียบเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนนิ้วนะครับนิ้วหัวแม่มือมันค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงมันจะติดหน่อย ก็ขอใช้นิ้วชี้แล้วกันเนี่ยครับกดลงอย่างนี้นะฮะเอานี้เสียบเข้าไป แทนที่เข็มเดิมนะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บเราก็ต้องเอาปลายไขควงนะครับเขี่ยเจ้าตัวเนี้ยให้มาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งเก่าที่เขาอยู่จากไอ้แผ่นปิดท้ายตัวเดิมเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องขยับหน่อยของมันใหม่นะครับ จึ๊บ เนี่ยครับยังไม่มานะฮะยังไม่มาเท่าไหร่ก็ต้อง ค่อยๆใช้ไอ้ไขควงดันเข้ามานะฮะ เท่านี้ก็ใช้งานได้นะครับผม ทีนี้วิธีการทดสอบนะครับว่าปืนของเราใช้งานได้หรือไม่นะครับวิธีการก็คือประกอบกลับครับทำย้อนขั้นตอนเดิมหงายสไลด์ขึ้นใส่ลำกล้องเข้าไป นะฮะใส่ลำกล้องเข้าไปก่อนเลยจากนั้นเอา สปริง recoil ใส่เข้าไปปุ๊บ จากนั้น เอาหงายสไลด์ขึ้นนะครับเอาเฟรมปืนเสียบเข้าไปตามรางนะครับ แล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังและค้างสไลด์ลักษณะนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็ ผลักคัน takedown กลับตำแหน่งเดิมแล้วก็ปลดสไลด์นะครับ ประมาณนี้ลองเหนี่ยวไกดูเข็มแทงชนวนทำงานนะครับ นะฮะมันจะชี้ไปซ้ายนิดนึงเห็นไหม <laughs> โอเคทีนี้เราก็จะ ทดสอบประมาณนี้นะครับลั่นไก 3-4 ครั้งนะครับลองลั่นไกดูให้แน่ใจว่ามันทำงานได้เรียบร้อยนะฮะ เราก็ค้างสไลด์แล้วก็ส่องดูว่ามันเข้าที่เรียบร้อยดีหรือไม่นะครับปรากฏว่าก็เข้าที่เรียบร้อยดีมีเอียงนิดหน่อยนะไม่เป็นปัญหา แล้วก็เอานี่ดันๆไปนิดนึงนะครับไม่ได้ขวางทางเดินของ ไอ้ เข็มแทงชนวนแต่อย่างใดนะครับทดสอบประมาณนี้นะฮะเรียบร้อยแล้วเพียงเท่านี้เราก็มี แผ่นปิดท้ายเข็มแทงชนวนเท่ๆนะครับ เวลาพกก็จะให้เห็นว่าเฮ้ยมี Punisher บ่งบอกถึงรสนิยมถึงความชอบนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีถอดแผ่นปิดท้ายเข็มแทงชนวนนะครับ ซื้อที่ไหนผมบอกแล้วนะ ใน Lazada ใน Shopee ก็มีขายอันละ100กว่าบาทเองนะครับ ใช้งานได้ ของเดิมฮะเก็บให้ดีอย่าทิ้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดใช้อันนี้แล้วปรากฏว่าในอนาคตมันแคกมันร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย จะหาของเก่าดันกลายเป็นแม่บ้านโยนทิ้งไปนี่บรรลัยเลยนะครับ ต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับปืน เพราะมันมีราคาค่อนข้างสูงสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และติดตามคลิปต่อไปของเรา Bee Gun Bomb สวัสดีครับ บาย